สวัสดีค่ะ อิมจากเพจ Being Mama นะคะ วันนี้จะมาพูดถึง เก้า item ที่คุณแม่มือใหม่ควรมีที่จะทำให้ชีวิตการเป็นแม่ของเราเนี่ยสะดวกมากขึ้น อย่างแรกเลยค่ะ คือเมื่อตอน แปด ปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้มีให้เลือกเยอะ แล้วก็ไม่ได้สะดวกแบบนี้ เป็นเครื่องดื่มบำรุงน้ำนมค่ะอันนี้เป็นของ Mommy Booster อิมดื่มของ Mommy Booster เนี่ยตั้งแต่ตอนช่วงแรก ๆ เลยหลังจากที่คลอดคนที่ สอง ก็จะดื่มตอนก่อนให้นมก่อนปั๊มนมสักประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็trick ของอิมนิดนึงก็คือดื่มตอนที่ท้องว่างเพราะอิมอยากให้สารอาหารที่อยู่ในนี้เนี่ยร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้ได้แบบเต็มๆ อันนี้เป็นรสชาติที่อิมชอบนะคะ เป็นรสแคนเบอรี่แล้วก็ผสมน้ำเก๊กฮวย คือจะมีความเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็มีความหวานๆ แต่ว่าไม่ได้หวานจากน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเขาไม่ใส่น้ำตาลเลย แล้วไม่ใส่พวกสารกันเสียด้วย Is that good? เป็นการยืนยันว่าดื่มง่ายจริงๆ แล้วก็เห็นผลเรื่องของน้ำนมดีด้วยค่ะ ต่อไปเป็นเครื่องปั๊มนมแบบกรวยซิลิโคนค่ะ คือเมื่อก่อนตอน แปด ปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นกรวยแบบพลาสติกแข็งๆ เวลาที่เราปั๊มนมไปนานๆ ก็จะทำให้เราแบบรู้สึกเจ็บเต้านม แต่อันนี้เนี่ยเป็นซิลิโคนทั้งชิ้นเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแนบไปกับเต้านม เวลาปั๊มไปนานๆ ก็ไม่ทำให้เรารู้สึกแบบเจ็บเต้านม เป็นของ Attitude Mom ค่ะ รุ่นที่อิมใช้อยู่เป็นรุ่น Galaxy กรวยซิลิโคนสูญญากาศค่ะ อันนี้เอาไว้เก็บน้ำนมที่ไหลทิ้ง ตอนที่ลูกเราเข้าเต้าข้างนึงเนี่ยน้ำนมอีกข้างนึงก็จะไหลถูกไหมคะ เราก็ใช้สิ่งนี้เนี่ยจุ๊บกับเต้านมอีกข้างนึง น้ำนมก็จะไหลลงขวดซิลิโคนก็ดีกว่าทิ้งเนาะ ถ้าจะเลือกซื้อแนะนำให้เลือกซื้อที่ฐานมันกว้างนิดนึงนะคะ ไม่งั้นมันก็จะหล่น ต่อไปเป็นผ้าคลุมให้นมผืนนี้ค่ะ ตอนลูกคนแรกก็ใช้แต่ว่าไม่ได้ใช้แบบนี้นะคะ คือมันเป็นผ้าคลุมให้นมที่ให้นมได้อย่างเดียว พอให้นมเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้ใช้อะไร แต่ว่าอันนี้เนี่ยของ Mommy Booster ค่ะ คือทำจากผ้าซิลสเปนแบบเกรดดีนะคะ ก็จะไม่ร้อนระบายอากาศดี จริงๆเขามีโครงค่ะ แต่ว่าอิมถอดโครงออกทำเป็นผ้าคลุมไหล่ได้ด้วย ก็คือถอดกระดุมออก แล้วก็ทำเป็นผ้าคลุมไหล่แบบนี้สวยๆได้เลย กางเกงกระชับหน้าท้องสำหรับคุณแม่หลังคลอดค่ะ อันนี้เป็นของ Ministry of Mama รุ่น Caesar Care เขาจะมีแผ่นซิลิโคนอยู่ข้างในด้วย แผ่นซิลิโคนก็จะช่วยลดรอยแผลผ่าตัด ต่อไปเป็นถุงนอนสำหรับเด็กแรกเกิดค่ะ เป็นของ Otton Organic คือมีอะไรโอบอุ้ม มีอะไรห่อหุ้มเขาแล้วก็จะทำให้เขารู้สึกแบบปลอดภัย หลับสบาย หลับยาวนานขึ้น ตอนลูกคนแรกอิมจะใช้เป็นแบบผ้าพัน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 ไว้ คือมันนานมากกว่าจะพันเสร็จเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็อะไร แต่อันนี้คือเป็นแบบซิปรูดปืดเสร็จจบ โตขึ้นมาหน่อยนะคะ หก เดือนขึ้นไปถึง สิบสอง เดือนเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปเป็น Tiny Nose Magic Water คือเป็น cleansing water เหมือนของผู้ใหญ่เราที่เป็นแบบ cleansing แบบเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็น cleansing water สำหรับเด็กจะหยดลงทิชชู่เปียกนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดลูก คือมันมีคุณสมบัติในการแบบกำจัดกลิ่นได้ดีมาก เครื่องวัดอุณหภูมิค่ะ เราสามารถวัดอุณหภูมิอะไรก็ได้ อุณหภูมิร่างกายลูก อุณหภูมิน้ำ อุณหภูมินม เพียงแค่เราแบบจิ้มไปที่เราต้องการวัดอุณหภูมิค่ะ ไม่กี่วินาทีเนี่ยอุณหภูมิเขาก็จะออกมาเป็นตัวเลขให้เราได้เลย หรือเอาไว้ติดกับเสื้อผ้าลูก แล้วก็เอาเครื่องนี้เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนของเรา เราก็สามารถดูได้ว่าแบบเออคืนนี้ลูกนอนหลับสนิทไหมมีการดิ้นจำนวนกี่ครั้ง เป็นของโพโมอีไม่แน่ใจว่าเขายังนำเข้ามาขายอยู่หรือเปล่า แต่เครื่องลักษณะนี้เนี่ยอิมเห็นใน Lazada เนี่ยมีเยอะแยะเลย คุ้มค่ะ ต่อไปเป็นแอปพลิเคชันค่ะ อันนี้อิมชอบมากเลยเพราะว่าสามารถจดบันทึกทุกอย่างที่เราต้องการได้ทั้ง การกินนม การปั๊มนม การดูดนมของลูกข้างซ้ายข้างขวาใช้เวลากี่นาที ยิ่งโดยเฉพาะถ้าลูกมีอาการป่วยอะค่ะ คุณหมอเขาก็จะซักประวัติย้อนหลังอยู่แล้วว่า การกินการนอนเป็นยังไงบ้าง ทานยาอะไรไปบ้าง ดูแลกันยังไงบ้าง บางทีเราก็เหนื่อยจนไม่สามารถแบบ memory เรื่องราวลูกทุกอย่างไว้ในหัวของเราได้ ก็มาเปิดแอปนี้ก็จะมีข้อมูลทุกอย่างที่ต้องการเลยค่ะ